ก็วันนี้ผมมาอ่านเรื่องจุติใหม่เพื่อสร้างอาณาจักรปีศาจนะครับผม ก็ไปรับฟังกันเลย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับทุกคนคือที่จริงเรื่องนี้ผมตัดไว้นานแล้วนะครับ แต่ว่าผมเอามาลงวันศุกร์ เพราะว่าผมนึกว่าวันศุกร์มันจะมีคนดูเยอะแบบคนว่างเยอะครับ แต่ว่ามันมีช่องลงก่อนผมแล้ว ผมขอโทษนะทุกคน แต่ดูดูช่องผมไปเถอะนะ ขอร้องอ่าดูไป ความตาย ถึงจะกล่าวกันว่าข้านั้นสามารถควบคุมเวทมนต์นับพันได้ด้วยความรู้ที่มี แต่ก็มิอาจก้าวข้ามอายุขัยของชีวิตไปได้ ถึงอย่างนั้นข้าก็ทุ่มเททุกอย่างเพื่อพัฒนาเวทมนต์แบบใหม่ที่ไม่มีผู้ใดเคยรู้จัก ชื่อของมันก็คือเวทจุติ ถ้าข้าร่ายเวทนี้ใส่ตนก็จะสามารถเกิดใหม่ได้พร้อมกับความทรงจำเดิม แล้วข้าก็ยังมาอนาคตแห่งนี้เพื่อสนุกกับชีวิตครั้งที่สองของข้า แต่หารู้ไม่ว่าความคิดนั้นผิดมหันต์ หยุดเถอะค่ะ เด็กคนนั้นเป็นลูกของเรานะคะ คุณนายคะ หรือว่าจะเป็นบทลงทัณฑ์จากสวรรค์เพราะอยากเป็นมนุษย์อีกครั้ง เด็กคนนี้จะไม่เคยเกิดมา เพราะไม่มีพรสวรรค์ยังไงล่ะ ข้าถูกทิ้งอยู่ในป่าปีศาจ อ่า นั่นมัน กอบลิน ข้ายังไม่อยาก ข้ายังไม่อยากกลายเป็นอาหารกอบลิน ทำไมถึงช่วยล่ะแม่ มนุษย์เป็นตัวน่ากลัวที่ฆ่ากอบลินไม่ใช่หรอ อะ อะไร ทุกชีวิตต่างก็มีความหมายที่เกิดมาทั้งนั้นละจ้ะ เอ๊ะ ถ้าปล่อยเอาไว้เด็กคนนี้คงจะตายแน่ น่าสงสารออก เพิ่งเกิดมาแท้ๆ เอิ่ม พอมองใกล้ๆแล้วน่ารักจังเลย กลับหมู่บ้านกันเถอะจ้ะ เดลาโรซา เอิ่ม ไม่จริงน่า นี่กอบลินช่วยชีวิตข้าไว้งั้นเหรอ ห้าปีให้หลัง ตอนนี้ข้าคุ้นเคยกับชีวิตในหมู่บ้านกอบลินนี้แล้ว โอ้ เก็บมาได้เยอะเลยเชียวนะเบลามุส ถึงจะเป็นผักป่าเหมือนกันแต่ของที่นายเก็บมาว่ากันว่าอร่อยกว่านี่ ก็แค่เด็ดส่วนบนของก้านที่มีคุณค่าทางโภชนาการเองนะครับ โภชนาการอะไรล่ะนั่น เป็นไรหรือเปล่า ฮ่าฮ่าเกือบไป เอาน้ำมาพรมที บาดเจ็บมาไม่ใช่หรือไง ล่าเพลินจนไม่ทันเห็นหมูป่ายักษ์มันพุ่งเข้ามาใส่น่ะ โทษทีนะ ลนไปหน่อยเลยทำกระต่ายที่ล่ามาได้หล่นหายไปซะแล้ว แค่พวกเจ้าไม่เป็นไรก็พอแล้วล่ะ ใช้นี่สิ เบลามุสเหรอ เอ๋ไม่ต้องห่วงข้าไม่เป็นไร โอ้ย แนะนำให้ถูเปลือกที่มีฤทธิ์ช่วยห้ามเลือดสูงที่แผลเลือดจะได้หยุดไหล อะ หยุดแล้ว อืม ถ้าแผลเป็นแบบนี้อีกสองสามวันก็เดินได้แล้วล่ะ ดีจังเลยค่ะที่คนไม่เป็นไร ขอบใจนะจ๊ะเบลามุส โทษทีนะเบลามุส ข้าอยากให้ทุกคนได้อิ่มท้องกัน แต่ช่วยรออีกสักหน่อยนะ อืม จะตั้งตารอคอยนะ แปลกเนอะ เจ้านั่นดูรู้ไปซะหมดทุกอย่างเลย สมกับเป็นคนที่หัวหน้าเผ่าตั้งชื่อให้ว่าผู้ยิ่งใหญ่ นั่นสินะ รู้ไหมลูกฉันน่ะ ให้พี่สาวคนนี้จัดการเอง ฟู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  เดลาโรซาซังก็แก่กว่าตั้งสองปี แต่ดันเป็นงี้ไปซะได้ แล้วยิ่งกว่านั้นนะ เบลามุสแข็งแรงสุดๆเลยล่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะอายุห้าขวบนะ พวกมนุษย์เป็นงี้กันหมดหรือเปล่านะ ห้าปีผ่านมา เราเห็นเรื่องต่างๆมากมายในหมู่บ้านกอบลิน ในบรรดามอนสเตอร์ที่อยู่ในป่านี้ กอบลินเป็นมอนสเตอร์ระดับต่ำที่สุด แม้แต่ตอนออกล่าก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นอันตรายถึงชีวิต ได้ยินว่าสามีของอาเลซ่าที่เก็บเรามาเลี้ยงก็โดนมอนสเตอร์ฆ่าตายเหมือนกัน แต่ปัญหาไม่ได้มีแค่นั้น บ้านยุคแรกเริ่มพวกนี้พอโดนลมพัดแรงใส่ก็พังลงมาบ่อยๆ ทำอะไรเหรอ โอ้ เบลามุส ข้ากำลังสอนพวกฟางอ่อนพวกนี้รู้สึกถึงความบึกบึนอดทนอยู่นะสิ ดูข้าไว้ดีๆล่ะ เจ้าพวกฟางอ่อนคราวหน้าตอนเป็นบ้านพวกเองจะได้ไม่โดนลมพัดล้มมาอีก ก็รู้นะว่าสร้างบ้านต้องทำอะไรหลายอย่าง แต่ไม่มีอะไรให้ช่วยเลยเหรอ ไม่ไม่งานนี้มันยุ่งยาก ปล่อยให้เป็นหน้าที่ชายที่แกร่งที่สุดในหมู่บ้านอย่างข้าเถอะ เด็กๆนะไปวิ่งเล่นเถอะน่า เล่นให้เยอะๆ แล้วก็โตมาเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างข้าซะ เบลามุส เอิ่ม อะ เบลามุสคุง อยู่นี่เอง ที่ฉันบาดเจ็บเมื่อวันก่อนแล้วไปหาสมุนไพรมาให้ฉันอยากขอบคุณน่ะ อ่ะ นี่ นี่มันลูกต้นเขามังกร อืม พ่อฉันบอกว่าถ้าบดลูกนี้ให้เป็นผงแล้วเอามาทาเขาจะโตเร็วขึ้นน่ะ กากากากฮ่าฮ่าไม่ได้ผลหรอก เอ๊ะ มนุษย์น่ะไม่มีเขาหรอกนะ มีหางต่างหาก โทษทีนะเบลามุส แต่คงต้องหาอย่างอื่นมาตอบแทนซะแล้วสิ แค่ความรู้สึกก็พอแล้วล่ะ มิเดโล แต่ว่าในฐานะสมาชิกหมู่บ้านเดียวกันไม่ต้องเกรงใจกันก็ได้ พูดได้ดีนี่เบลามุส คนบ้านเดียวกันน่ะ ไม่ควรเกรงใจกัน นายเองก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของหมู่บ้านเหมือนกันนะ อะ อืม ทุกๆครั้งที่สัมผัสได้ถึงความอ่อนโยนของกอบลินที่หมู่บ้าน มันทำให้สงสัยว่ามนุษยชาตินั้นคืออะไรกันแน่ เพราะงั้นในตอนนี้ ไลท์ เวทพื้นฐานที่ทำได้เพียงส่องสว่างในความมืด แต่วิธีฝึกที่จะใช้ได้ผลเร็วที่สุดในตอนนี้คือการทำขั้นตอนนี้ซ้ำไปซ้ำมา เพราะจำนวนพลังเวทที่เรามีนั้นน้อย ต้องฟื้นพลังเวทให้พอโดยเร็วที่สุด ความรู้และเวทมนต์ของเราสามารถพัฒนาหมู่บ้านแห่งนี้ได้ ข้าจะใช้พลังนี้เพื่อทุกๆคนที่จะดูแลและเอาใจใส่ข้า เหมือนดั่งครอบครัวคนหนึ่ง เฮ้ เบลามุส ไอที่วับวับเมื่อกี้มันอะไรน่ะ เดลาลูซ่าเองเหรอ จะเห็นหรือเปล่านะ อืม งั้นก็ช่วยไม่ได้ เวทมนต์น่ะ เวทมนต์เนี่ยอะไรเหรอ ง่ายๆก็คือพลังที่ทำให้เกิดเรื่องเหลือเชื่อได้ไงล่ะ ฉันก็อยากใช้เหมือนกันอะ สำหรับเดลาโลล่าซังตอนนี้เป็นไปไม่ได้หรอก ทำไมอ่ะ ถ้าเบลามุสทำได้ ฉันก็ต้องทำได้สิ ก็เป็นพี่สาวนี่นา เอ๋ เดลาโลล่าซังใช้เวทมนต์ไม่ได้เพราะเผ่ากอบลินมีพลังเวทน้อยเกินไป ขี้โกง ขี้โกง กอบลินต้องการวิวัฒนาการก่อน ถึงจะใช้เวทมนต์ได้ พอวิวัฒน์เป็นฮอบกอบลินแล้ว ก็จะมีพลังเวทมากขึ้น พอถึงตอนนั้นก็จะใช้ได้ นี่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะตัดสินใจเองได้ แต่การวิวัฒนาการจะเปลี่ยนคุณค่าของชีวิตพวกเขาได้แน่ ชี้นำทุกคนวิวัฒนาการแล้วจบด้วยการสอนเวทมนต์ให้เป็นความคิดที่ดีอยู่หรอก แต่ก่อนหน้านั้นต้องเอาพลังของเราคืนมาเสียก่อน คือตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้นะ ขี้โกงอ่ะก็อยากใช้ได้ตอนนี้เลยนี่นา ให้ตายสิ ไอเราก็ไม่เก่งเรื่องต่อกรกับเด็กตั้งแต่ชาติก่อนแล้วด้วยสิ เดลาโลล่าซัง เธอเป็นคนยอดเยี่ยมพร้อมด้วยความมุมานะสูงใช่ไหมล่ะ มุมามะ เป็นพลังการอดกลั้นไงล่ะ กษัตริย์เลคคอโดน่ะ สร้างมหาอาณาจักรขึ้นมาได้ด้วยการอดทนผ่านช่วงเวลาแสนอาภัพนะ พูดอะไรไม่รู้เรื่องรีบๆสอนมาสะเทเซ่ ยากไปสำหรับเด็กสินะ งั้นเรื่องไคลล่ะ เป็นไง เขาคือผู้ที่ว่ากันว่าเป็นนักผจญภัยที่แกร่งที่สุด แย่แล้วแย่แล้ว เอ๊ะ มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเหรอ เดลาโลล่าซังหลบอยู่นี่นี่ก่อนนะ ข้าจะไปดูหน่อย ทำไมพี่สาวอย่างฉันจะต้องซ่อนทั้งที่เบลามุสที่เป็นน้องชายออกไปด้วย เบลามุสนั่นแหละที่ต้องรออยู่ที่นี่ อุ อ่า เออ นี่มัน ไปพาคนที่คุยกับออกรู้เรื่องมาซะ ออก ออกมา อย่าเอะอะไปหน้า พัง ปล่อยให้ข้านักรบที่แกร่งที่สุดของหมู่บ้านจัดการเอง ข้าจะจัดการพวกแก เออเอออุ จะไปชนะได้ยังไงเล่า ถอยทัพ ถอยทัพ เออใจเย็นๆทุกๆคน หัวหน้าเผ่า ข้าคือหัวหน้าของหมู่บ้านนี้ พวกเจ้าต้องการอะไร มีคนที่คุยรู้เรื่องอยู่ด้วยเหมือนกันนี่ ต่อไปนี้แถวนี้คืออาณาเขตของข้า ท่านราชาไลซ์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ ถ้าพวกแกอยากอยู่ที่นี่ก็ต้องเอาอาหารมาบรรณาการข้า ถ้าปฏิเสธคงจะรู้นะว่าจะเป็นยังไง พวกข้าต้องให้อยู่เท่าไหร่ล่ะ อีกเจ็ดวันพวกแกต้องเติมถุงสิบถุงนี้ให้เต็ม ส่วนใหญ่จะต้องเป็นเนื้อ ไม่ได้ ถ้าต้องให้เยอะขนาดนี้พวกข้าก็จะอดตาย โอเวโรดาไปเชือดไก่ให้ลิงมันดู รับทราบบอส ไหนดูหน่อยสิ อืมอืม เจ้านี่แหละ อะ ไม่ ไม่ได้นะ ฉันไม่ยอมหรอก แหกปากไปก็เท่านั้น ข้าฟังไม่รู้เรื่องหรอกเฟ้ย ถ้าไม่อยากแหลกไปพร้อมกับมันก็หลีกไปซะ อึ เอเลล่าซัง บอส เอาไงดีครับ มันไม่หลบ ไม่สนเฟ้ย ฆ่าพวกมันทั้งคู่ซะ รับทราบบอส อะอย่านะ ได้โปรด ฮึม ล็อกบลัส เออไรฟะ ใครก็ตามที่คิดทำร้ายกอบบินที่นี่ ข้าไม่ปล่อยไว้แน่ เบลามุส นั่นมันอะไรนะ หรือว่าจะเป็นเวทมนต์ เบเบลามุส นั่นมัน ท่านแม่ เมโดโล นั่นมันอันตราย ช่วยหลบไปด้วย พูดอะไรของลูกนะ ไม่เป็นไร แค่เชื่อในตัวข้าก็พอ อะ เบลามุสคุง มนุษย์เหรอ ก็ไม่รู้หรอกนะว่าทำไมถึงมีมนุษย์ในหมู่บ้านกอบลิน แต่พอตายไปเดี๋ยวแกก็จะมานึกเสียใจทีหลังที่มาต่อต้านพวกข้าเองหืออะ อะ อะ อะไรเนี่ย เวทมนต์นะใช้ได้หลากหลาย จะเพิ่มความสามารถทางกายหรือป้องกันก็ย่อมได้ พลังเวทข้ามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังเดิมแต่ถึงอย่างนั้น ปะ ปะ เป็นไปไม่ได้ คราวนี้เข้าใจหรือยัง ไม่ว่าพวกแกจะพยายามยังไง ก็ไม่มีวันโค่นข้าได้ Light Arrow เป็นแบบนี้ได้ยังไง เออทท่านไลท์เป็นแค่เด็กมนุษย์ แต่ล้มบอสได้ในครั้งเดียว ไม่อยากจะเชื่อ แต่เจ้ามนุษย์นี่มันปล่อยออร่าน่ากลัวออกมา ต่างจากออร่าของบอสลิบลับ อย่างกับ อย่างกับมังกรแน่ เอาล่ะ อีข้าเอาพวกนี้เป็นเรื่องง่าย แต่คงจะเกินไปหน่อย ถึงปล่อยไปพวกมันก็คงจะไม่มาก่อเรื่องสักพัก แต่ถ้าคราวหน้ากลับมาแล้วแกร่งกว่าเดิมจะวุ่นวายเอาได้ พวกออกดูถูกผู้อ่อนแอ แต่จงรักภักดีต่อผู้แข็งแกร่งเป็นที่สุด ข้าจัดการบอสพวกแกแล้ว อะ อืม จากนี้ไปข้าคือบอสของพวกแก ดูแลข้าให้ดีๆด้วยล่ะ อะ เอ๋ อยากให้พวกข้าเป็นลูกน้องเหรอ ไม่อยากเหรอ ไม่ ไม่ ไม่ครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ท่านบอสคนต่อไปของเราครับ ดี งั้นคำสั่งแรก กำจัดศพไลท์ซะ ถ้าเสร็จแล้วก็กลับไปได้ ถ้าต้องการเมื่อไหร่ข้าจะเรียกเอง อย่าคิดหนีตอนข้าเผลอเชียวล่ะ ข้าใช้เวทหาพวกเจ้าได้ไม่ยาก หนีไปก็ไม่พ้นหรอก ท่านราชาเบลามุสจงเจริญ ท่านราชาเบลามุสจงเจริญ ไม่เป็นไรแล้วล่ะทุกคน เบลามุส ทำอะไรบุ่มบามอย่างนี้ ไม่รู้หรือไงว่าแม่เป็นห่วงขนาดไหน ไม่ได้บุ่มบามสักหน่อย ข้ามีโอกาสชนะสูงนะ ท่านแม่นั่นแหละที่บุ่มบ่ามออกไปยืนแบบ อะ แต่ก็ขอโทษที่ทำให้เป็นห่วงครับ ท่านแม่ โอ้โห ยกโทษให้เขาเถอะ เอราเลซ่า ยังไงทุกอย่างก็จบลงด้วยดีแล้ว ตอนนี้มายินดีที่ทุกคนปลอดภัยกันเถอะ ข้าต้องขอบใจด้วยนะ ข้าด้วยข้าด้วย ฉันก็ด้วย ทุกๆคน เบลามุส เจ้าคือวีรบุรุษผู้กอบกู้หมู่บ้านนี้ เบลามุสผู้ยิ่งใหญ่ เบลามุส ลูก รู้ไหม ที่แม่เจอลูกในวันนั้น มันอาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้นะ แต่ว่าเบลามุสคุงเนี่ย ใช้เวทมนต์เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ มนุษย์โตเร็วน่ะ ก็เป็นแบบนี้กันหมดแล้วแหละ เอาไว้แค่นี้เถอะนะ เฮ้ย เบลามุส ลืมอะไรที่สำคัญสุดๆไปหรือเปล่า สัญญากับพี่สาวไว้ว่าจะสอนเวทมนต์ให้ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้สัญญาอะไรแบบนั้นไว้สักหน่อย เกิดเรื่องแบบนี้ข้าว่าพวกเราจะทำเป็นใจเย็นอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ บางทีในเวลาแบบนี้การชี้นำให้พวกเขาวิวัฒนาการน่าจะดีที่สุด เอ้ย เดลาโรซ่า พูดเรื่องอะไรยากๆอีกแล้ว ทุกๆคนมารวมกันตรงนี้ที ข้ามีเรื่องสำคัญมากๆจะบอก ไม่กี่วันต่อมา เย้ สำเร็จแล้ว โอ้ อย่าส่งเสียงดังสิ เดลาโรซ่า เหิม สะอุย หยังวะเนี่ย บ้านแน่นไปแล้ว เอะอะกันตั้งแต่เช้าแล้วนะไว้ นี่น่ะเหรอ ไอวิวัฒนาการนั่นน่ะ พ่อพ่อดูเด้ หืม ดูเหมือนทุกคนจะพัฒนากันได้อย่างปลอดภัยนะ ความแตกต่างระหว่างสิ่งมีชีวิตปกติกับปีศาจคือ สามารถวิวัฒนาการได้หรือไม่ การวิวัฒนาการจะเกิดขึ้นโดยการกินมอนสเตอร์บางอย่างเข้าไป แมงมุมลูกศรที่ล่ามาดูท่าจะได้ผลแฮะ เพื่อปกป้องกันและกัน คราวนี้ข้าจะปกป้องทุกคนเอง ฉันก็อยากเป็นประโยชน์ให้ได้เหมือนกัน ทุกคนก็เลยเลือกที่จะวิวัฒนาการ พลังป้องกันของหมู่บ้านจะสูงขึ้นมาก แต่นี่มันก็แค่เริ่มต้นเท่านั้น ข้าจะใช้ความรู้และเวทมนต์ที่มีทำให้หมู่บ้านนี้เป็นที่มั่งคั่งและมั่นคงให้ได้ นี่คือเรื่องราวของเด็กทารกที่ถูกทอดทิ้งในป่าปีศาจ และเส้นทางที่เขาได้สร้างอาณาจักรของเหล่าปีศาจขึ้น ซึ่งในภายหลังเรียกขานกันว่า มหาอาณาจักรปีศาจ
ก็จบกันไปแล้วนะครับ ก็จบสักที ผมไม่ไหวแล้ว อยากบอกว่าคลิปหน้า ผมอาจจะลงช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเสียงแหบมาก โอ้ my god โคตรเจ็บ เจ็บคอมากครับ ขอผมพักก่อนเถอะ เออบ๊ายบาย อีอีและจุงเบย